แต่ผู้มักผู้ชอบเนาะปู่เนาะอันนี้โค้งสุดท้ายเลยเนาะปู่
บ่บ่มันบ่มีโค้งนี่ของเฮามันตรงอย่างเดียวแหม บ่บ่มันบ่มีโค้งนี่ของเฮามันตรงอย่างเดียวแหม
ตรงอย่างเดียวเที่ยเดียวแล้วเลยเนาะปู่เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ มาพบกันนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ ขอแนวทางดีๆจากเบิกทรัพย์นะคะ มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะสำหรับตัวเลขของปู่สายเขมรนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะคะ ที่แบ่งปันปันแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยว เอ่อ ไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขของปู่สายเขมรนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ปู่จะให้แนวทางมาฝาก เอฟ ซี เป็นตัวไหนนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ แล้วก็เบิกทรัพย์เนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้เอ่อได้รับตัวเลขเฮงๆปังๆรวยๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยค่ะ
โอ้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้ ตามต่อปู่สายเขมรนะคะ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องตามแนวทาง ของปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ <coughs> บ่ทราบว่าปู่เพิ่นสิว่างบ่
ฮัลโหล
จ้า
ว่าจังได
นมัสการค่ะปู่ เบิกทรัพย์จ้า
เออว่าจัง เออ โอ้ ของกับปูเป็นจังไดคือพากันเงียบ
<laughs> บ่สำบายเสียงบ่มีค่ะปู่
อืมอืม
จ้ะงวดนี้เป็นจังไดจ้า เอฟ ซี ถามหาปู่อยู่ฝันดีบ่ค่ะ
เออฝันอยู่ดิ ฝันอยู่ฝันอยู่น่ะแม่นบ่แม่นล่ะ
ฝันว่า จ้าฝันจังไดเนาะปู่
ฝันว่าเพิ่นว่ามันออกแล้วเลขเพิ่นว่าฝันว่าเลขออกแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้เฮาก็เฮากลับหัว
เอ้ยช่างมันเถอะผู้เขาเจ้าถือก็มีเขาเจ้ากลับหัวเขาเจ้าก็มาหาหลายอยู่
โอ้แม่นวาดเลยบ่จ้า
อืมก็มาคือกันมื้อเช้านี่ก็มาเขาเจ้าก็มาถวายทั้งน้ำทั้งหยังมาอยู่
ค่ะ
ทั้งอุดรเฮาพุ่นล่ะ
อ่านึกว่าสิไปอาบน้ำมนต์อยู่จักมื้ออั่น ว่าผักไข่ดาดแม่ปู่เสียงก็บ่มี
อืม เออเอาดีคอยเช้าเด้อ
เออ เสียงก็บ่มีแล้วว่าโอ้ยไปอาบน้ำมนต์แล้วสิไข้ตื่มติว่าซั่น
แต่ว่า อืมฝนตกฝนตกอย่าฟ้าวมา
อืมฝนตกติปู่
ตกแต่ตีสี่สิบสี่พุ่นน่ะ
ก็ดีแต่ค่ะอยู่นี่บ่มีฮอดฝน
อ่านี่ก็ครึ้มครึ้มอยู่เด้ครึ้มอยู่
ค่ะ
ฝนตก
ปู่ฝันว่าเลขออกบ่จ้า
เออฝันว่ามันออกมันสิแม่นบ่บุ อืมฝันฝันว่ามันออกเลขออกข้างบนนั่นออกแล้วว่าซั่นว่า
อืม
เออมัน มันออกหกศูนย์ห้าเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเด้
อืม หกศูนย์ห้า
เพิ่นว่าออกหกศูนย์ห้าเลขก็ออกหกศูนย์ห้าว่าซั่น
ค่ะ
เออออกหกศูนย์ห้าบัดนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยว่าอีกเลขเลขล่างออกอีกแล้วเด้อว่าซั่นเลขล่างนะว่าซั่นว่า
จ้า
เพิ่นว่าเลขล่างน่ะออกหกหนึ่งว่าซั่นหกหนึ่งกับสี่หนึ่งว่าซั่นก็ได้ เถียงกันกับเรา ว่าห่วยเลขสิ่งใดข้างล่างมันออกคู่เดียวคือสิออกไอ้ไอ้ทั้งหกหนึ่งสี่หนึ่งก็ได้ว่านะ
จังว่าเพิ่นโตกันเพิ่นบ่ปู่
ฮะ
บ่แม่นโตกันเพิ่นบ่
บ่บ่ฮู้จักเด้เพิ่นว่ามันเป็นมันมันออกแล้วว่าซั่นออกข้างล่างหกหนึ่งกับสี่หนึ่งเด้อว่าซั่นว่า
อืม
หกหนึ่งกับสี่หนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่านะบัดนี้ก็เลยว่าในในความฝันความนิมิตเลยว่า
ค่ะ
ห่วยเลขจังไดมันสิไปอันข้างล่างมันออกคู่เดียวมันสิไปออกอีหยังอันอันอันสองคู่หกหนึ่งกับไอ้สี่หนึ่งว่าซั่น
จ้าแม่นอยู่
เพิ่นเลยว่าชื่อโลดว่าซั่นชื่อโลดว่าซั่นเพิ่นว่านะคือโลดว่าซั่น
อืม
แต่เลยคิดว่ามั่นใจว่าเลขกันเลขกันมันสิถือทั้งบนทั้งล่างคิดว่าอยู่เลข ซุมลูกศิษย์โทรมาหลายๆฮะโทรมาโอ้หลายแท้โทรมา ก็เห็นอยู่ในคลิปว่าซั่น
จ้า
เออก็เลยบอกเขาเจ้าไปพากันซื้อรถเด้อซั่นดอกหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกก็พากันกลับเอาแล้วก็ไอ้ หกศูนย์ห้าก็เลยวางที่
ค่ะ
แต่ว่าก็บอกเขาเจ้าตัดเอาสองตัวหั่นก็ตัดเอาเด้อซั่นดอกตัดเอาซื้อศูนย์ห้าซั่นดอก เออซื้อศูนย์ห้าแล้วก็ซื้อหกหนึ่งสี่หนึ่งนั่นละซั่นดอกให้สามคู่ก็ตัดให้เพิ่นไปซั่นนั่นน่ะเพราะว่ามันฝันมาซั่นเนาะก็บอกให้ซั่นน่ะ
จ้า จ้าเป็นความฝันเนาะเป็นจั่งใดเนาะกุฏิสร้างแล้วไปปู่
แม่น เออกุฏิก็ขาดปูนอยู่ <laughs> ปูปูกระเบื้องแต่ในห้องนอนแล้วก็โยมเพิ่นมาติดฝ้าให้อยู่ไอ้ทั้งในห้องนอนคือกันแต่ว่าข้างนอกขาดปูนบ่ทันได้ปูกระเบื้องแค่กระเบื้องไปสั่งมาแล้วสามสิบกล่อง
อืม
แปดพันกว่าเก้าพันบุญกระเบื้อง
ค่ะคนถือกหลายบ่ล่ะปู่ได้ร่วมบุญนำบ่ว่าหั่น
กะกะกะมีอยู่กะทยอยมาผู้ผู้ ผู้ถือก็มีผู้บ่ถือก็มีผู้ใดผู้ละหมื่นผู้ละได้บ้านเฮาก็ยังเขาเอิ้นผู้ละหมื่นแน่สองหมื่นแน่ผู้สิบโตยี่สิบโตนะผู้ละเจ็ดโตเดี๋ยวมีนะโยมที่จริงก็สิปล่อยก็ปล่อยไปยุ่นล่ะมื้อเขาเจ้ามาคนหลายๆเต็มวัดมื้อนั้น
จ้า อืม
แต่ได้บอกเขาเจ้าเก้าแปดสามใช่เก้าแปดสามหกแปดสามแปดสามหกสามเก้าสามชื่อโลดอันก็ชื่อก็ได้บอกเขาเจ้าสีหน้าเขาเจ้าก็ได้เพิ่มใจที่กันบัตรที่เมื่อเจ้าจะไปชื่อว่าอันแล้วว่าซั่น
โอ้
อ่าเพิ่นแต่ว่าได้ได้เท่าไหร่ก็เอาสิเนาะเครื่องเดียวก็ซื้อเด้อสิเนาะก็บอกเพิ่นอยู่
อืมก็เลยถูกซ้ำ
บอกกันมาหลาย อ่าก็เขาเจ้าก็เลยถือนำนั่นล่ะ
ค่ะ
มื้อเช้านี่ก็มาหลายอยู่มื้อเช้าวานก็มาหลายอยู่ก็จดให้ตัวเดียวกันหมดนั่นน่ะเลข
ค่ะ
อืมแต่ว่าคันสามตัวหั่นก็มันก็ได้หกศูนย์ห้าแต่บ้านเพิ่นบ้านหกหนึ่งสี่หนึ่งก็อยากให้เพิ่นซื้อไปซื้อเป็นสามตัวนำอ่าให้เพิ่นตัด
หกหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า
สามตัวนี่ตัดเอาเนาะปู่เนาะ
อ่าคือจังซี่คันคันตัดเอาให้เพิ่นตัดเอาให้เพิ่นตัดเอาอันไอ้หกศูนย์ห้านั่นก็ให้ซื้อแต่ศูนย์ห้าซะเอาแล้วแต่ผู้ใช้ปัญญาอันนี้อันนี้คือปู่มักนะปู่มักศูนย์ห้านะ
ค่ะ
บาดนี้อันหกสี่หนึ่งนี่มันก็ให้เพิ่นให้ก็ให้เพิ่นเอาไปเล่นสามตัวนำจังซี่นะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าคันในปู่มาปู่ก็มักตอนที่ตอนที่มันเป็นเลขนิมิตมากอะมันก็เป็นหกหนึ่งสี่หนึ่งเนาะกับศูนย์ห้านั่นล่ะ
ค่ะ
มาไล่ๆกันมาไล่ๆกันก็ก็เอาไปตามนั่นล่ะคันเฮาสิซื้อคันเพิ่นสิเล่นผู้ใดสิซื้อไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็เล่นสามคู่หกหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้าเท่านั้น
อืม ค่ะ
อ่า
แล้วแต่ผู้สิชอบเนาะ
แต่ว่าเลข แม่นแต่เลขสามตัวเฮาหั่นเฮาก็ให้เพิ่นเฮาก็เขียนไปให้เพิ่นหกศูนย์ห้าแล้วก็หกสี่หนึ่งจังซี่นะ
ค่ะ
อ่านั่นล่ะให้เพิ่นไปจังซั่นค่าผู้เพิ่นไปตัดเอาได้ค่ามันเพิ่นไปสลับเอาค่าเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าอ่าให้เพิ่นไปใช้พิจารณาเบิ่งเอา
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะปู่เนาะ อันนี้โค้งสุดท้ายเลยเนาะปู่
บ่บ่มันบ่มีโค้งเด้ของเฮามันตรงอย่างเดียวแหม
ตรงอย่างเดียว เที่ยเดียวแล้วเลยเนาะปู่เนาะ
เออเจอเดียวแล้วเลยเฮาบ่มีโค้ง
ค่ะสำหรับผู้ใดบ่มีโชคมีลาภอยากไปอาบน้ำมนต์นำปู่ก็ไปได้เนาะค่ะ
เออมาเบิ่งเขาเจ้ามาอาบหลายเด้
โอ้เขาอาบแล้วเขาถือเลขบ่ปู่บัดนี้
ก็ อยู่ที่เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาอาบน้ำถือเลขไว้นั่น
อืมคือดีแท้
อันก็บ่ได้ ไปดอกเอาแต่ศรัทธาคือความเชื่อปู่ก็ว่าอยู่ศรัทธาคือความเชื่อถ้าเชื่อก็ซื้อ
ค่ะ
อืมบ่มีผู้ใดฮู้ได้ดอกว่ามันสิไปตัวใดมาตัวใดออกตัวใดปู่ก็บ่รู้จักคือกันรัฐบาลเพิ่นก็บ่รู้จักดอก
จ้ะ จ้ะ
อาศัยปู่อาศัยย่าเฮาปู่แก้วตาทิพย์เพิ่นอยากช่วยก็ช่วยเฮาติอืมที่ได้มาก็เอามาซื้อเบิดละยังก็ได้บ่ยังดอกนั่งเซเวอยู่ปู่ก็ได้ข้ามีโชคมีชัยอันปู่มักก็คือศูนย์ห้ากับหกหนึ่งสี่หนึ่งนั่นละอันปู่มักน่ะ
เผื่อมีโชคมีชัย ค่ะ
อ่าแล้วแต่สิไปเฮ็ดเอาแต่ว่าปู่อยากให้ซื้อสามตัวยังอยู่คิดว่างวดนี้ปู่ว่าสิปล่อยให้สามตัวมันสิถูกบ่งวดนี้สามตัวนั่นน่ะอ่าหกศูนย์ห้ากับหกสี่หนึ่งนั่นบ่ถูกตัวตรงก็ถูกตัวโตดน่ะได้ยินบ่ล่ะหกศูนย์ห้ากับหกสี่หนึ่งนั่นบ่ถูกตัวตรงก็ถูกตัวโตดน่ะ
ค่ะ
ได้ยินบ่ล่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ